ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยจากช่อง mtg channle กับ internet cafe simulator นะครับทุกคน เช็ด ใครมันเล่นคอมเรื่องไปมึงปล่อยไวรัสเครื่องกูเนี่ย แล้วใครมันดูวิดีโอ18+วะเฮ้ย แพททนไม่ไหวแล้วนะ เห็นใครดูเว็บปุ๊บฟาดหัวมึงแน่ เกมนี้เกมเก่าล้านปีครับ ต้องเล่นใหม่ดูโอเค แม่งคอมติดไวรัสเลยเห็นไหม ห่วยเอ้ย หมดเหลือนิดเดียวเลย ได้มันกลางคืนใช่ไหม หลายคน เดี๋ยวตะกี้มีใครจ่ายตังค์หรือเปล่าสวัสดีครับคุณผู้ชาย
แต่พันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้พันไปได้ไกล
โอเค ยังไม่ถึง
ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ไอ้มึง มาดิมาดิ มันดาวน์โหลดเว็บปูมึงยืดจังวะเฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู นี่หูฟังไม่ใช้นะมึงอ่ะเดี๋ยว มาดิ ออกมากูฟาดทิ้งเดี๋ยว มึงดูโลลี่ผิดกฎหมายนะรู้ไหม ไม่สิโลลี่ดูประมาณแหละแต่แค่ มึงเว็บอะไรนะฮะ มาดิกูหัวเตรียมหวดแล้วตอนเนี้ย เตรียมหวดแล้วอะมาดิ ต้องเล็ม ไอ้เหี้ย ออกมาอีมิจะฆ่ามึง อ่ะฮะ จะเป็นยังไงต่อไปติดตามตอนต่อไปจบนะครับทุกคน